สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำวันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
จังหวัดสมุทรสาคร ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พบอีก สองร้อยสี่สิบสอง ราย ทะลุเป็น หนึ่งพันหกสิบสาม ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า รถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พระราชทาน ในหลวงรัชกาลที่ สิบ จำนวน สอง คัน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรค เจ้าหน้าที่สำนักควบคุมโรคที่ ห้า จังหวัดราชบุรี สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร สาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรสาคร รวมประมาณ ห้าสิบ คน ได้ลงพื้นที่บ้านเอื้ออาทรเศรษฐกิจสามนาดี ตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อตรวจคัดกรองและเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่ง เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานต่างด้าว และคนไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ในจังหวัดสมุทรสาคร โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุด เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันนี้ มีผู้ติดเชื้อแล้วจำนวน หนึ่งพันหกสิบสาม ราย ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว สำหรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในเคหะชุมชนนาดี รถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พระราชทาน สามารถดำเนินการต่อเนื่องได้คันละประมาณ สามร้อย ราย รวม สอง คันประมาณ หกร้อย ราย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ หนึ่งพัน คน แต่ด้วยจำนวนของผู้ที่ต้องตรวจหาเชื้อ ทั้งคนไทยและแรงงานต่างด้าว มีจำนวนมาก และยังมีประชาชนออกนอกพื้นที่ เดินทางมาขอรับงานตรวจ ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ลำบากมากขึ้น โดยต้องมีการกันคนจากภายนอกออกก่อน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จนกว่าจะแล้วเสร็จ หากภายในวันนี้ยังไม่ครบตามจำนวน ผู้ที่มาขอรับการตรวจก็จะดำเนินการต่อในวันถัดไป นอกจากนี้รถตรวจโควิดเคลื่อนที่ยังเข้าไปดำเนินการตรวจคัดกรองและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่บ้านเอื้ออาทร บริเวณวัดหลังศาล ตำบลท่าจีน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของแรงงานต่างด้าว โดยตั้งเป้าตรวจหาเชื้อที่ชุมชนแห่งนี้จำนวน สองพันห้าร้อย คน ขอขอบคุณภาพข่าวจากเพจสังคมข่าว จังหวัดสมุทรสาคร โรงพยาบาลค่ายพระยาพิชัยดาบหัก จังหวัดอุตรดิตถ์ ปฏิบัติการเชิงรุกลดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พลตรีสุภเลิกสถาพรผล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า และพันเอกสมัยขำพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก นำกำลังพลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ ร่วมกับนายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ และโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยง โดยการเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกด้านหลัง เพื่อนำไปตรวจวิเคราะห์ โดยการตรวจหาสารพันธุกรรม อาร์ ที พี ซี อาร์ แบบเชิงรุก การค้นหา Active Case Finding ให้กับประชาชนจำนวน สองร้อย ราย ซึ่งได้ใกล้ชิดและสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรสาคร ณ ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ตามที่ห้องปฏิบัติการไบโอโมเลกุลาร์ แผนกพยาธิวิทยา โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก เป็นหนึ่งในสองโรงพยาบาลกองทัพบก ที่ได้รับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก สนับสนุนการให้บริการทางสาธารณสุขอย่างเต็มขีดความสามารถ และค้นหาผู้ติดเชื้อรายใหม่ ตามนโยบายของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากกรณีมีการตรวจพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งราย ที่เป็นแม่ค้าอาหารทะเลสด ในตลาดป่าขนุน ที่มีประวัติการเดินทางกลับจากจังหวัดสมุทรสาคร ดังที่รายงานให้ทราบไป ณ ลานตากข้าว ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพีรเชษฐ์ตันพานิช ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มอบเสื้อกันหนาวให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย พันเอกมงคลหอทอง ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พันเอกศิวดลยาคาย รองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมคณะ ผู้บริหารหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สอง รุ่นที่สาม มอบเสื้อกันหนาวกองทัพบก และผ้ากันหนาวให้กับประชาชน ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย จำนวน สองร้อย ตัว และเดินทางมอบผ้าห่มเสื้อกันหนาวกองทัพบก และเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ตำบลบ้านม่วงเป็นพื้นที่ภูเขาและติดแม่น้ำโขง มีสายลมได้พัดเอาความหนาวเย็นมาด้วย ทำให้ชาวบ้านโดยรอบได้รับความเดือดร้อนจากอากาศที่หนาวเย็นกว่าพื้นที่อื่น โดยในช่วงกลางคืนและช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำกว่า แปด องศา สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ป่วยติดเตียงเป็นอย่างมาก ที่หน่วยทหารไม่ได้ทอดทิ้งประชาชน เดินทางมามอบผ้าห่มและเสื้อคลายหนาวให้ถึงหน้าบ้าน จากนั้นทั้งคณะได้เดินทางไปมอบผ้าห่มและเสื้อกันหนาวกองทัพบก และเยี่ยมให้กำลังใจ ชุดรักษาหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็งบ้านเดือ ตำบลบ้านเดือ อำเภอเมืองหนองคาย ที่ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ในการป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและแรงงานต่างด้าว ที่พยายามจะหลบหนีเข้าเมืองในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังแพร่ระบาดในประเทศเพื่อนบ้าน ขอขอบคุณภาพข่าวจากฤาษีลบปวีนา จังหวัดหนองคาย นั่งจิบกาแฟแลควาย ชมทุ่งบัวชมพู ที่ควายนาคาเฟ่ สถานที่เช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดอุทัยธานี อยู่ในเขตตำบลบ่อยาง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี ควายนาคาเฟ่ เป็นของคุณหนึ่งบางปู ดารานักแสดง และร่ำรวยจากการขายครีมบำรุงผิว มาลงทุนเลี้ยงควาย โดยได้สะสมควายอุทัยธานีสายพันธุ์ดี ในคอกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว โดยหนึ่งบางปูนั้นได้ศึกษาควายอุทัยธานีมาเป็นอย่างดี ประกอบทราบว่าควายอุทัยธานีนั้นมีสายพันธุ์มาจากป่าห้วยขาแข้ง และเป็นควายที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย หลังจากหนึ่งมาจับควายอุทัยธานี ทราบว่าควายอุทัยธานีที่มีพ่อค้าที่ไหนรับซื้อตัวสวยๆ ก็จะมีทีมงานตามซื้อกลับมาไว้ในอุทัยธานี เพื่ออนุรักษ์ให้เป็นควายอุทัยธานี โดยมีปศุสัตว์คอยดูแลและป้องกันตลอด ซึ่งควายนาคาเฟ่นั้นเปิดมาได้ประมาณหนึ่งปี อยู่ในระหว่างทำการปรับปรุงที่ยังไม่แล้วเสร็จ และพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวได้ตลอด ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ โดยหนึ่งบางปูได้ค้นหาสูตรกาแฟที่มีรสชาติกลมกล่อมมาไว้บริการลูกค้า เช่น เอสเพรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ ชาไทย ชาเขียว นมสด และนมชมพู โดยนักท่องเที่ยวสามารถนั่งจิบกาแฟแลควายด้วยใจรัก บนพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่ พร้อมชมดอกบัวชมพู แม้แต่ยังไม่สมบูรณ์ ในโครงการก็ลงเต็มพื้นที่ โดยจุดที่หนึ่ง เนินกลางเต็นท์ เป็นเนินสูงด้านหลังมีสระบัว มีแปลงดอกไม้สวย ตรงกลางเป็นลานโล่งไว้กางเต็นท์ไว้บริการนักท่องเที่ยว พร้อมห้องน้ำ จุดที่สอง สระบัวหรือบัวชมพู เป็นบัวกลางคืน คือดอกจะบานในช่วงเช้า อากาศเย็น ฉะนั้นหากจะดูดอกบัวบาน ต้องไปตอนเช้าก่อน สิบนาฬิกา ถึงจะดูสวย หลังจากนั้นก็จะหุบ จุดที่สาม ร้านกาแฟ อยู่ริมถนน มีสองชั้น นั่งชมวิวสระบัว ที่อยู่ด้านหลัง พร้อมกับคอกควาย จุดที่สี่ คอกควาย ส่วนนี้ยังไม่ได้เปิดให้เข้าชม เนื่องจากมีโรคระบาดสัตว์อยู่ แต่ก็มีควายหลายสิบตัว ราคาตัวละหลายล้านบาท ที่ห้า สระน้ำควาย ไว้ให้ควายอาบน้ำ ซึ่งควายจะอาบน้ำวันละสองรอบ ช่วงเช้าและช่วงเย็น สามารถยืนชมได้ในรั้วของลานคาวบอย โดยการเดินทางจากเมืองอุทัยธานี เมื่อไปถึงอำเภอทับทัน สว่างอารมณ์ ตรงไปสี่แยกสว่างอารมณ์ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายสว่างอารมณ์บ้านทุ่งสงบ สามศูนย์หนึ่งสาม ประมาณ หก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าอบต.บ่อยาง ก็จะถึงควายนาคาเฟ่
กาแฟอร่อยนะคะ ต้องที่ควายนาคาเฟ่หนึ่งบางปูแออุทัยธานีค่ะ ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะที่กินกาแฟแลควาย อันนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์ของทางเราจริงๆ ซึ่งแบบว่าจริงๆแล้วนะคะหนึ่งเหมือนเราหาเพื่อนคุยอะที่แบบว่าดูควาย
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพัชระพัสกุล ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุทัยธานี